รับบทเป็นวาสนา ลูกที่ติดขุนชำนาญมานะครับ นี่แม่เลี้ยงไม่ค่อยชอบ นะครับ วันนี้พบกับ พระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำสอนรามน้ำเพชรนะครับ
ทำไมหนอ ชีวิตนี้ เกิดมา ไม่มีความหมาย คิดแล้ว ช่างน่า เบื่อหน่ายแม่ เลี้ยงทำได้ คอยด่า ถูกแม่ บังคับสับคู ทำงานชุมโช มือชา
ดาวร้ายผิวขาวลูกสาวพ่อน้องโบยามณีครับน้องสาวคนเล็กของอดิเทพ ฟ้ารุ่ง
คุณหญิงหนัดพิงนางเนย คุณพ่อคุณแม่คะไม่ต้องสืบเลยนะคะแถวย่านบ้านเนี้ยรู้จักหนอดดีพอเดินไปทางไหนเนี่ยก็มีคนรู้จักหนอดเนี่ยเห็นสวยๆแบบเนี้ยมีสามีแล้วนะคะแต่ว่าสามีเนี่ยมีลูกติดสองคน คนโตเนี่ยเป็นผู้ชายไอ้เนี่ยหัวดื้อส่วนคนที่สองเนี่ยเป็นผู้หญิงมันชื่อวาสนานี่คอยดูนะวันนี้นะฉันเนี่ยจะมาจัดการมันช่วยกันนะรู้หรือเปล่า
ได้เลยค่ะคุณนาย
เข้ามาเลย
ยอดพระป่าคืนนี้นะครับได้ 10,218 บาทคณะกรรมการนะครับเดี๋ยวมารับพระป่าที่หลังเวทีลิเกด้วยหรือคณะเจ้าภาพก็ได้นะครับ
คอยจัดการมานะ อีนะ
สวัสดีด้วยจ้ะแม่
เอากองไว้ตรงนั้นแหละอุ้ยมันนั่งสบายอกสบายใจทำไมฮะมันนั่งเนี่ยแต่งเนื้อแต่งตัวสวยจะอ่อยผู้ชายอีกสิท่ามึงเนี่ย
แม่
งานบ้งงานบ้านไม่เคยจะทำ
คือว่าวาสนานะทำงานบ้านเสร็จแล้วจ้ะก็เลยมานั่งพักอยู่ตรงนี้จ้ะแม่
มึงทำงานบ้านอะไรมึงกวาดบ้านถูบ้านหรือยังฮะ
นั่นน่ะสิคะคุณนายดูสิเนี่ยเลอะเต็มไปเลยค่ะ
ลูกกวาดแล้วจ้ะแม่
กวาดแล้วเหรอแล้วกับข้าวล่ะทำให้แม่กินหรือยัง
ทำแแล้วจ้ะ
ว้ายวันนี้ไม่เมนูอะไร
วันนี้ทำน้ำพริกจ้ะแม่
น้ำพริกอะไรลูก
น้ำพริกแมงดาจ้ะ
ว้ายโอ๊ยนี่เดี๋ยวกูทุบหน้าแตก
โอ๊ย
ใครเขากินกันถ้าแมงดากูจะกินแมงสาบ
แม่ไม่มีใครเขากินกันนะแมงสาบอ่ะ
อ้าวก็กูกินไงทำไมมึงเอาไม้มาเลย
โอ๊ย แม่ แม่
ทำไม
แม่จ๋า
พูดอะไรไม่ค่อยจะฟัง
แม่ แม่ฉันกลัวแล้วอย่าตีฉันเลยนะแม่
กลัวแล้วก็ต้องเชื่อฟัง
แม่
ถูกนะ
ยาวเก้า
แม่
อีนัท
ยอดครับ
พี่ยาว
สำหรับฉากนี้พบกับยาวเก้ายอดรับบทเป็นไอ้ยาวนะครับ
มันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะชื่อเนี่ย
อะไร
อีแหนบ
เฮ้ย
คุณหญิงนอดนะยาว
คุณหญิงน็อต
อ้าว
เมียใหม่พ่อกูเป็นไงพ่อก็ใจหาเมียที่หมายรูปร่างไงก็โค้งว่าวเป้าอย่างนี้
กูออกจะสวย
มึงนี่เก่งกันจริงนะ พาพวกมาลุมน้องกูไง
ทำไมอ่ะ
มึงอะไรกับน้องกูหนักหนาเนี่ยกูถามมึงดิ
มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมาขอเคลียร์ซะหน่อยสิมึงก็รู้ดีว่าแถวย่านบ้านเนี้ยกูต้องเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด
อ่ะยังไง
แล้วน้องสาวมึงเนี่ยมันสวยแข่งกับกูได้ยังไงฮะมันไม่ได้
มึงอะยังไง
ทำไม
หายเป็นเมียพ่อแต่เอานมมาดุนข้อศอกกูเนี่ยยังไง
ยอมอ่ะมันมีให้ดุนด้วยเหรอ
ว่าไง ที่หมายดัดเนรคุณแม่มเดี๋
ถึงจะเป็นแม่เลี้ยงก็ต้องเคารพกันบ้าง
ยวผมจัดการให้ครับผมไม่ต้องห่วง
เยี่ยมมากลูก
ครับผมนี่แสดงว่าอีวาสนามันถองแกใช่ไหมเนี่ย
เอา
ท้องอะไร
ทำไมดั้งเด้งแมบไปแหกไปไง
แม่เนี่ยแม่ตั้งแต่เกิดแล้วลูกนะ
อ๋ออย่าไปเรียกว่าแมบเขาเรียกว่าโด่งข้างใน
ได้พูดตกใจ เวน
มึงเนี่ยมาหลายครั้งแล้วนะ
ถูก
กูบอกกี่ตัวกูกี่ครั้งเนี่ยกูสอนมึงเนี่ย
ขายลิ้นออกมาก่อนก็ได้นะ
ก็มีแม่งอยู่ลิ้นเดียวพันกับเฮียอะไรก็แล้ว กี่ครั้งกี่หนที่กูบอกกูสอนมึงเนี่ยถึงก็จะไม่ใช่แม่แท้ๆของเราแต่ก็เป็นเมียพ่อเรา
ถูก ใช่
มึงจะไม่นับถือก็ตามเถอะแต่มึงก็ต้องให้เกียรติเขา
ต้อง
เข้าใจไหม แต่งเนื้อแต่งตัวเอาใหญ่แล้ว
ว่ามเลย
ใส่มันต้องเฮี้ยนที่หมายสีมันเย็นนะฮะ ให้แวบหมด อวดรวยจังนักเลย โบกก็ไปพัดตะโบกก็ไปลมก็พัดโชยเข้าไปแล้วก็มายืนโบกพัดอีกเวนนั่งห้องแอร์ก็ยังโบก
นู่น
เฮ้ย
โบกโบกนู่นโบกนู่น
เดี๋ยวประมาณก่อนกูรับรางวัลก่อน ขอบคุณนะคะ
พอกันนะคนให้ก็คนรับ
สวยพอกัน
มันมีที่พอเข้ามาแล้วกัน
มึงอ่ะมันก็เป็นจริตจากการป้ากูรู้ว่ามึงพูดว่าอะไรอ่ะ
ของใคร
ของใครอ่ะ
ของใครเอ่ย
ผมต้องของกูบ้างแล้วล่ะ ไม่น่าใช่
รับรางวัลก่อน
ขอบคุณนะครับรางวัลให้กับน้องโบยมณี
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
นะครับ
แม่เจลด้วยนะคะ
คงจะตอแหลเข้าตาแม่เจลอ่ะ
แม่ค่ะ
ยืนเป็นฝูงให้ตัวเดียว
เดี๋ยวแม่พี่ก็มาแม่พี่ไปวัดไหนอ่ะ
บอกเล่นบัตหมื่นเกาหมื่นเกา
แล้วไปที่ไหน
หมายไปโผล่ท่าชั้นเหลาไหนก็ไม่รู้ ปล่อยแม่ม
หูแม่ไม่ดีอ่ะ
แล้ววันก่อนทีแล้ว
ทำไม
บอกเล่นหลังโบสถ์นะเวทีลิเกเล่นหลังโบสถ์นะไปรอแม่มอยู่หลังเมนนน หายรอเผาพ่อแม่มไป
อุ้ยอย่าไปว่าคุณแม่เขานะ
แล้วจัดการให้จัดการให้
จัดการเลย
ว่าแล้วยังไม่ละง้อย
พอแล้ว
ทำปากแบะมาส้นตีนเลย ดูนั่นดูทำหน้านั้นหน้าแบะไปส้นตีนเชียวดูทำโตดูทำตาตาเป็นไงตาโตไปโถนี่โป้ตีนเชียวแม่ว่าแล้วยังไม่ละง้อยมาจะวัดเจอจะแม่จะวัดถีบกระเด็นไปนู่นเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวอีเวนเนี่ย
มึงจะถีบมันเหรอ
ถีบมึงนี่แหละ
ยาว
ต่อไปนี้มึงห้ามถูกเนื้อต้องตัวอีหนาน้องกูถ้ามึงถูกเนื้อต้องตัวอีหนาน้องกูกูเตะมึงขี้แตกนี่นอน
นี่กูกลัวมึงตายแหละไอ้ยาว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ยไอ้ยาวโอ๊ยโอ๊ย ปล่อยมา
ยาวยา
โอ๊ยคุณพี่
ยาวพอ ยาว
โอ๊ยไอ้ยาว
พอแล้ว
เฮ้ย
เจ็บแล้วนะ
ไอ้ยังเผลอไม่ได้สันดานนี่
พ่อ
ปล่อยมือโอ้โหเมียจ๋าแม่นอดของพี่โอ้แม่นอดแม่ทูลหัวโอ้
พ่อมา
เฮ้ย ไอ้สันดานมึงจะไม่เข้าให้ได้เลยกัน
เพลินเพลินกันสิเพลินทำไมลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตา
มึงนี่ปากดีนะนะมึงลงมาเลยมึงลงมาเลย
เฮ้ย ไอ้สันดาน
กูกลัวมึงเหรอทำไม
นี่หัวกูนะ อุ้ย
อุ้ย
มาดิ
เฉียวนี่มึงเฉียวหัวคิ้วก็
นี่ฟาด
จมูกกู
ไอ้เยี่ยวใส่ตา
เฮ้ย หนอดทำไมปล่อยให้ไอ้ยามันลุกลามอย่างนี้ล่ะจ๊ะเมียจ๋า
ก็คุณพี่ดูมันสิคะ
ไอ้ปากพลอย
ชี้หน้าใคร
ชี้มึงเนี่ย
อย่าชี้หน้านะ
ทำไมชี้ไม่ได้
อย่าชี้หน้า
กูจะชี้หน้ามึง
ที่ไม่ทักว่าแม่มเลยนี่
เฮ้ยโถไอ้ลูกแม่ไม่สั่งสอน
ต่อด้วยแต่กูไม่จำเว้ย
สิ้นบุญแม่มึงไปเนี่ยควรจะมีสัมมาคารวะมั่งนี่ก็แม่มึงอีกคนนึงไม่เข้าใจหรือไง
ไม่พูดเลยแกเคยรักฉันบ้างไหมแกเคยรักฉันบ้างไหม ตั้งแต่แม่คุณหญิงลำไยตายไป
โอ้โหนี่ไม่ครูหญิงลำไยเลยจริงหรือเปล่าเนี่ย
แม่
ยายแม่อย่าว่าฉันเอาความในมาขายคนข้างนอกฟังเนี่ย
จ้ะ
พ่อฉัน ที่มาให้ปากบอกรักแม่รักแม่ พอแม่กูตายชวนญาติพี่น้องลุมเผาแม่กูให้ฉัน อย่ามาให้มา
เดี๋ยวไว้งานมึงแล้วกันกูจะได้ไม่ต้องไปลุมเผา
แม่ฉันป่วย นอนอยู่บนบ้านฉันก็นึกสงสารแม่ไปตามหมอที่อนามัยมาฉีดยา หมอกำลังจะเงื้อเข็มฉีดยาแม่ไอ้ที่หมอนี่นั่งกินเหล้าอยู่ที่ถุนกับเพื่อน ตะโกนสวนบอกหมอไม่ต้องฉีดเมียผมเดี๋ยวผมฉีดของผมเอง
แหมรู้อีกหมด
หมอก็สั่งนี่ไอ้ที่คนไข้เขาแรงน้อยใช้เข็มเบอร์36นะ ไอ้ที่หมายได้ไม่ฟังอ่ะงัดเข็มเบอร์1มาตุ้นเท่าแขนเนี่ย เขาก็สั่งบอกให้ฉีดเข้ากล้ามฉีดเข้ากล้ามไอ้เวรแม่งฉีดเข้าง่ามแม่กู
แหม
แล้วแม่ฉันคนขอนแก่นน่ะอย่าเฮ็ดคอยอย่าเฮ็ดคอยไอ้ตัดนี่กระเด้าเต็มแรง
เฮ้ย
ปากดีจริงๆ
พูดจาอะไรเนี่ย
รางวัล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเดี๋
มาแล้ว
แหม
ยวกูเอาก็อย่างคนนี้เดี๋ยวกูไป
อะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาอะไร
เอารางวัลเนี่ย
พูดจา
แหม ไม่มีสัมมาคารวะนะผู้หลักผู้ใหญ่ควรจะให้เกียรติบ้างนี่กูก็พ่อมึง
อันนี้เถียงแล้วเนี่ยเถียงแล้วเนี่ย
กูเถียงสิวะ
เดี๋ยวถ้ารู้ว่ามึงโตมาแล้วเถียงอย่างนี้นะกูเอาขี้เถ้ายัดปากตายหาตั้งแต่เด็กไปแล้ว
กูต้องพูดไม่ใช่มึง
มึงไม่พูดอ่ะ
เมียจ๋าทะเลาะบอกแว้งกันเรื่องอะไรจ้าเมีย
ก็คุณพี่ดูยาสิคะไอ้ยาเนี่ยไม่ให้เกียรติเมียเลยอะ
นี่เมียมึงเนี่ยไม่ต้องให้แล้วกูเกลียดอยู่แล้ว
อุ้ย
ให้เกียรติไม่ใช่ให้เกลียด
ทำไม
มึงต้องเคารพเขา
ก็รู้แล้วกูไม่อยากเคารพหรอก
ถ้ามึงไม่เคารพมึงกับกูไม่ต้องมาเรียกลูกเรียกพ่อกันเลย
เอาอย่างนั้นหรือไงไอ้นาน เจ้าอันใช่ไหม
ไอ้ลูกแม่ไม่สั่งสอนไอ้เด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนม
ทำไม
มึงกล้าใช้คำพูดอย่างนี้กับพ่อได้ไง
ก็แกบอกแกไม่ให้ฉันเรียกพ่อไง
ไม่ต้องต่อไปนี้มึงกับกูขาดกันเลย
แกเอายังไงจะไปเล่า
ต่อจากนี้ไปนามสกุลกูที่รับพระราชทานมามึงก็ห้ามใช้
ก็โธ่นามสกุลแกจะดีเด่ตั้งขนาดไหนเชียว
นามสกุลกูนี่ปีปะแป้ง
นามสกุลมึงอะเที่ยงคืนก็เหนียวแล้ว เฮ้ยไม่ใช่แล้วเว้ย กูไม่อยู่แล้วบ้านหลังนี้กูไม่อยู่
ห้ามใช้เด็ดขาด ต่อไปนี้มึงออกไปเลยเอาไปจากบ้านกูไป
ไม่มีบุญคุณกูมาเกาะแดกหน่อยไล่ไม่มีบุญคุณ
นี่กูพ่อมึงนะ
กูบอกไว้กันเลยนะ
ทำไม
บ้านหลังนี้ถ้าไม่มีกูอยู่สักคนนะ เจริญ นี่เอาแม่งให้เข็ด
เอามันก็ถูกหนอดจ๋าระวังพึ่งด้วยหนอดนั่งโซฟากับผัวนี่หนอดเอ้ย
นี่ไงกูถึงไม่นับถือไง
คุณพี่คะ
ที่ไผ่จะให้กูนับถือยังไงดู
ได้
เดี๋ยว
ปัญญาอ่อนจะไปไง
นะ
ยืนให้มั่นคงก่อนดีกว่าค่ะคุณพี่คะ
ประคองให้กูด้วยนี่โซฟาหลุย
ปล่อย อีนาง
จ้าพี่
โอเคอยู่นะคะ
มึงก็น้องกู
จ้า
แม่เดียวก็กู
จ้าหนูสั่นแล้ว
มันเริ่มสั่นแล้วปล่อยมัน
กูกระดิกเท้าแม่นางไหนหูตาดีแล้วกันลูกนะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณพี่ค่ะ
ให้ตะคิ้วกินกกดากแม่ง
แม่ตะคิว มึงไปเลย
มึงเป็นน้องกู
จ้า
นามสกุลมันไม่ต้องไปใช้ต่อไปนี้มึงห้ามเอาปีปากแป้ง
ไม่ได้ นามสกุลนี้ขาดไม่ได้อีนาเป็นลูกกูก็ต้องใช้นามสกุลนี้ ต้องปะแป้ง
ไม่ได้ มึงห้ามเอาปีปากแป้ง
ต้องปะแป้ง
ปีปะแป้ง
ปะแป้ง
ปะแป้ง
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยว
ปะ
สรุปฉันต้องปะหรือไม่ต้องปะจ๊ะ
เอางี้หนามึงคนกลางว่ะ
จะลำบากใจ
กูเห็นใจลำบากใจ เอางี้ มึงในฐานะเป็นลูก มึงปะฝั่งไม่ปะฝั่งได้ไหม ให้มันเหนียวเป็นฝั่งๆก็นามสกุลมึงนี่นะไปไม่ต้องอยู่ไปกับกูไป
เฮ้ยนามสกุลนะ
เฮ้ยไม่ได้ อีหนามันลูกกู
แล้วไง
ต้องอยู่กับกูมึงน่ะไปคนเดียว
จริงอย่างมันว่าเนี่ยอยู่นี่ก็ได้ ดูแลตัวเองระวังหมาจะกัด เดี๋ยวกูไปได้ดีไม่ดีเดี๋ยวมาหา
หนอดเดี๋ยวเราไปนั่งกันที่สำรองสองที่เขามีให้เรา
คนอย่าง หาย
เขาเอาไว้ทำอะไรคะตรงนั้น
หมดที่จะมา จะเตะแม่มจะเตะอีนี่กระเด็นไปยันอีนู่นเลยเดี๋ยว
หนอด
นี่ปากดีนะ
ไปก็ได้
นั่งโซฟาหลุยหนอดเอ้ย
รีบประคองพ่อนะคะเดี๋ยวพ่อไม่ไหวค่ะพ่อ
ไอ้นั่น กูลาแล้วนะ
ไปไหนก็ไปเลย
พี่น็อต
อะไร
กูลาแล้วนะ
นี่มึงนี่น่าเกลียด
นาน
เดี๋ยวจะ
น็อต
อะไร
กูลาแล้ว
ว้าย
ไอ้สันดานมึงไปสักโหแหม
ไอ้ยาม
วาดวง ไปตายที่ไหน ก็เชิญมึงไปเถิดนะ
ไปเด็กกันไหมล่ะเพราะรูปหล่อ
เชิญเถิดไอ้ยาว ไอ้เหล่าบ้ายอ
ลาแล้วนายพ่อชิบหาย
ขอกำลาบปราบมึงไม่รอ
โชคดีนะไอ้พ่อจังไร
โอ้ยตกเก้าอี้ไปแล้วพ่อ
ไอ้ลูกแม่ไม่สั่งสอนไปจ้าจ้าลูกจ๋าไม่ต้องห่วงนะจ๊ะกลับบ้านกลับช่องก่อนระวังพึ่งเยอะ
จ้าพ่อไป
ค่ะคุณพี่ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่จะไปราชการในเมืองดูแลแม่ด้วยนะลูกนะ
จ้าพ่อ
หนอด
โชคดีนะคะคุณพี่ค่ะ บ๊ายบายนะคะ
หนอดเอ้ย
บ๊ายบายนะคะ
หนอดเอ้ย
คุณพี่
พอแล้วพ่อ
ไปสักทีนะคะ
ไปจ้าดูแลแม่ด้วยนะลูก
เข้าบ้านสิมึง